หัวใจของคุณเต้นกี่ครั้งต่อนาที โดยปกตินะคะ หัวใจของคนเราจะเต้นอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีค่ะ สำหรับคนที่หัวใจเต้นช้ากว่านี้นะคะ โดยเฉพาะช้าต่ำกว่า ห้าสิบ ครั้งต่อนาที อาจจะมีภาวะหัวใจเต้นช้าได้ค่ะสำหรับอาการของหัวใจเต้นช้านะคะ คนไข้อาจจะมีอาการเหนื่อยเวลาออกแรงค่ะ เนื่องจากหัวใจเต้นช้าเกินไป สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่เพียงพอ หรืออาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด หรือถึงขั้นวูบเป็นลมหมดสติได้ค่ะสาเหตุของหัวใจเต้นช้าเกิดจากอะไรได้บ้าง อาจจะแบ่งออกเป็นสองอย่างค่ะ คือปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในเองของหัวใจ เช่น ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ภาวะหัวใจอักเสบนะคะ หรือว่ามีการเสื่อมของเซลล์ผลิตไฟฟ้าของหัวใจเองที่เกิดตามอายุได้ค่ะ สำหรับปัจจัยภายนอกที่ทำให้หัวใจเต้นช้านะคะ เช่นการออกกำลังกายอย่างหนัก ยา สารเสพติด ภาวะไทรอยด์ต่ำนะคะ หรือภาวะการหยุดหายใจกลางคืน อาจจะทำให้หัวใจเต้นช้าลงกว่าปกติได้ค่ะ และสำหรับการรักษาภาวะหัวใจเต้นช้านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุค่ะว่ามีสาเหตุจากอะไร สาเหตุที่แก้ได้ เช่น ภาวะไทรอยด์ต่ำ ภาวะหยุดหายใจกลางคืน จากยานะคะ หรือจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด กลุ่มนี้เนี่ยเราต้องรักษาที่สาเหตุที่ทำให้หัวใจเต้นช้าค่ะ แต่ในกรณีที่หัวใจเต้นช้าที่ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ เช่น เกิดจากความเสื่อมของเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจเองนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะต้องรักษาด้วยการผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจชนิดถาวรค่ะสำหรับเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจชนิดถาวรนะคะ ลักษณะเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเครื่องโลหะขนาดเล็กค่ะ ฝังไว้ใต้ผิวหนังบริเวณหน้าอกทางด้านซ้าย โดยทั่วไปเราก็จะใส่นะคะเป็นสายไฟนะคะ อาจจะหนึ่งเส้นนะคะ หรือสองเส้น แล้วก็จะมีการผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจนะคะ การใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจชนิดถาวรจะช่วยรักษาภาวะหัวใจเต้นช้าได้ค่ะ จะช่วยให้อาการเหนื่อยดีขึ้น อาการเวียนศีรษะดีขึ้นลดอาการหน้ามืดวูบเป็นลมให้หายเป็นปกติค่ะ แล้วก็สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติได้เลยค่ะ